โอเคครับกราบสวัสดีทุกท่านทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมคนเดิมพี่แคทกับช่อง Cat Easy One ครับมาเรามาเล่นกันที่ด่านที่ห้ากันเลย คือผมเนี่ยได้ไปซื้อ skin ไม้มา ซึ่งมันจะลดราคาให้เราแบบนี้เลยครับ อ่ะ ชึบ มา เรามาเล่นด่านนี้เลย ถ้าเกิดว่าเราเล่นด่านนี้ผ่านเนี่ย เราจะได้ skin สเปียตอน เป็น skin เพลิงครับ ที่ผมรู้ว่าผมเล่นแล้ว ว่าจะห้าว ชึบ นี่เอาเอาธนูมาด้วยหนึ่งตัว อันนี้เดินหน้าสองครั้งแล้วก็ นี่นี่นี่ ขอเนี้ยนึงนี่เดินหน้า กระโดด กระโดดคือเดินหน้าสองครั้งแล้วก็ชึบนี่ตีทางข้างหลังแล้วก็นี่ตาย เอาโจมตีหน่อย โอเคถอยก่อนถอยก่อนนิดนึง เอาเลยโจมตีโจมตี ซึ่งด่านนี้ก็จะคล้ายกับด่านที่ผมเล่นไปเมื่อ part ที่แล้วครับแต่มีความแตกต่างที่มันจะโหดตรงที่มันจะเรียกยักษ์ออกมาถึงสามตัวชึบนี่เดินสองครั้งก็นี่ นี่ นี่ เอาละ ลุย โจมตีโจมตี เดินหน้า เดินหน้าสองครั้ง นี่ปาหอก ขอถอยไปหนึ่ง แต่เดี๋ยว แต่เดี๋ยวมันตามมาแก้แค้น เดี๋ยวขอไปเติมหอกไปหนึ่ง โอเคพวกเราถอยก่อนถอยก่อน ถอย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  ครับ โอเคโจมตีต่อผมแค่ไปเติมหอก เอาละลุยลุยลุย นี่ นี่ ไอ้พวกนี้หนีหมดอ่ะเดี๋ยวนะสองครั้ง นี่ปลาหอก ขอถอยนึงเดี๋ยวมันเรียกพวกมา นั่นเนี่ยเราก็เรียกยักษ์มาแล้ว เดินหน้าสองครั้ง นี่ปลาหอกใส่ ไม่โดนยักษ์เอาเยอะแล้วเยอะแล้ว ผมว่าเปลี่ยนไปเอาสเปียร์ต้นดีกว่า ชุดนี้เอายักษ์มาด้วยหนึ่งตัว ถอยก่อนถอยก่อน สเปียร์ต้นนี่ก็อึดดี ชึบชึบชึบ ชึบ โอเคแล้วก็บุก ลุย ลุยเลยลุยเลย ลุย ปทหารเลย ปทหาร ไอ้ปทหารเสียงเป็นไรอ่ะเอ๊ะปทหารเลย ปทหารลุยปาหอเลย ลุยเลยทหาร ทหารลุยอ้ายปิวเลย นี่นี่มาสองครั้งนี่ทหารลุยโอ้โหอย่างแรง นี่ ทุบนั่นเรียกกำลังเสริมมาแล้ว นั่นยักษ์สามตัวมาแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอายักษ์มาจะเอายักษ์ เดี๋ยวยักษ์ตัวบุกปึ๊บนี่เอายักษ์มาได้อีกหนึ่งตัว ตัวนี้ก่อน ส่วนยักษ์จะแทงให้เองเออ ดูพวกผีปลาพิษปลาพิษใส่ กันใหญ่เลย นะ มา อ่ะลุยเลยช่วยยักษ์ช่วยยักษ์ นี่ นี่ใช้ skill นี่นี่คลั่งแล้วคลั่งแล้ว ขอไปจัดการตัวธนูก่อนว่าตัวธนูมันตัวปัญหาที่สุดเลย จะจัดการสุดท้ายก็ตาย ขอเติมอะไรนิดหน่อยหน่อย นี่ อุ้ยทำลาย นี่ทุกคนสามารถใช้สูตรแบบผมได้นะครับ เอาเลยมาเลยมาเลย นี่เราก็ชนะ โอเคนี่ได้ skin ใหม่แล้ว ทุกคนสามารถ ใช้สูตรเดียวกับผมได้ด้วยครับมาอัปเกรดอะไรหน่อย นี่ธานอส ทุกคนสามารถใช้สูตร แบบผมก็ได้ก็ได้นะครับ เดี๋ยว ขอตะลุยด่านอื่นก่อนแล้วกัน ผมขอตะลุยด่านนี้หน่อยแล้วกัน ชึบ ที่ผมขอมาตะลุยด่านนี้ก็เพื่อผมจะได้อัพเลเวล ของพวกเขาหน่อย ชึบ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  ชึบอ้อยโอ้ญาติผมมาทำ YouTube อยู่เนี่ยโอ้ยโทษทีโทษทีผมบ่นญาติครับไม่ได้บ่นพวกเธอ เอาเลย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  นี่นี่ โอ้ยทำไมพวกนี้มันโหดจัง คราวก่อนก็โหดคราวก่อนไม่ได้โหดเนี่ยนี่นี่ นี่เนี่ยโหดมาก เห็นไหมผมโหดไหมล่ะ เจ๋งไหมล่ะนั่นนั่น เอาเลยบุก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  บุกมาฉันขอไปสู้กับไอ้ตัวนี้เอง นี่นี่นี่ นี่ของเราเป็นฝ่ายได้เปรียบ ดูเราเป็นฝ่ายได้เปรียบ ถ้าถ้าเกิดว่าทุกคนย้อนกลับมาเล่นถ้าเกิดทุกคนเล่นผ่านด่านบอสมาแล้วแล้วก็ แล้วก็ย้อนมาเล่นด่านนี้ ก็สามารถเก็บเลเวลได้เลย เอาเลยลุย นี่แหละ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  มาดู ดูด้วยว่ามันจะมาเมื่อไหร่ ดูด้วยนะว่ามันจะมาเมื่อไหร่ มาแล้วสองคนแล้วก็บุก เอาเลยลุยเลยลุยเลยพลทหาร ลุยพลทหารโอ้โหมันมีเยอะมาก เชิบเชิบ นี่ดักรอตรงนี้เลย ยืนรอตรงนี้เลย รอรอ มาแล้วมาเป็นขโยงเลย นี่เราก็ชนะ มา มาผมก็จะอัปเกรดต่อ โอเคก่อนจะไปลุยด่านนี้ผมขอลุยด่านนี้ผมขอลุยด่านอื่นเพื่อให้เลเวลตัน แล้วก็ฟาร์มกล่องก่อน เชิญ โอเครีบขุดเร็วรีบขุดเร็ว รีบขุดเร็วเด็กๆรีบขุดเร็ว ชโยง นี่ไอหัวหน้าก็มาแล้วก็มาถือ ฉันจะยกมือ จะยกมือขึ้น ดู ตัวที่อยู่ตรงด้านหน้าสุดคือหัวหน้าครับ เชบขุดขุด เจอกำลังมาหากินนะพวกแกถ้าเกิดพวกแกไม่ได้ท้องไม่ได้นิดเดียวนิ้วหักมันแน่โอ้โหน่ากลัวจังเลยทำไมหัวหน้ามันโหดขนาดนี้เนี่ย โหดเหมือนโหดกว่าครั้งก่อนอีก เมื่อ ครั้งก่อนฉันนิ้วหักไปแล้วโอ้โห โอเค บุกเลยดีกว่า สี่ ดูดู ดูโหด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  นี่แล้วก็ตายหมด แล้วก็ชนะ โอเคอัปเกรดได้แล้วต่อไปก็ ก่อนที่ผมจะยังไม่ลุยครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มก่อนนะครับทุกคนเพิ่งไปลุยด่านเดิมมาด่านเมื่อกี้เลยมาขอไปเปิดกล่องไปนึง มาสุ่มกันดีว่ากล่องนี้จะมีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหายไปไหนอ่ะ อ๋อนี่เอง เต็ม ดูได้เพชรมา นี่ของดีเต็มไปหมดเลย อ่าต่อไปก็อัปเกรดรูปปั้นแล้วกันจะได้เพิ่มความ อึดมาอัพไปเลยนะครับทุกคนโอเคตอนนี้ผมก็อัปเกรดทุกคนตันหมดแล้วเดี๋ยวนะมีการลงคลิปใหม่เหรอ อืม โอเคมีคนคอมเมนต์อ่ะ ชึบ นี่ด่านนี้จะมีผีด้วยครับ ด่านนี้มันมีผีนะครับ ชึบ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผีมันจะมา จะบุกเลยก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวเจ้าไคไรเดอร์จะมาไคไรเดอร์นี่ก็คือ เจ้าปีศาจ กับเจ้าโมโรไค อ่ะ จะเติมอะไรหน่อยดีไหม มาถึงก็เอาเลยเหรอ โอ้โหอย่างโหดอย่างโหดเมื่อตายก็ตายเป็นซอมบี้ด้วยชึบ นี่ ไม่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 นี่ไงใครเลยแล้วมันจะคุมเราแบบนี้เลย ด่านนี้เป็นด่านที่ยากที่สุดเท่าที่ผมเคยรู้ แต่ดูผีก็โคตรเยอะเลย ผีโคตรเยอะ ขนาดผีแค่สองตัวก็สู้ไม่ไหวดู มันจะคุม ซึ่งวิธีการที่จะเอาชนะด่านนี้ได้ก็คือต้องฆ่าไอ้ไคไรเดอร์ก่อน แล้ว skin ทุก skin ที่มี จะเอาไหนดี เอิ่ม จะเอานี้ไหม ไม่เอาดีกว่า สู้ไม่ได้ต้องสู้ไม่ สู้ไม่ได้วะ เอิ่ม เออซื้ออันนี้ก็ได้ ใช้รูปปั้นในการช่วย ต้องเติมอีก โอเคฆ่าได้แล้ว อันนี้ตัวปัญหาตายแล้ว ตัวปัญหาต่อมาก็คือไอ้ไอ้เจ้าโมโรไค นี่ต้องฆ่าไอ้โมโรไคก่อน เพราะมันคือตัวปัญหาที่สุดเลย นี่ในที่สุดก็ฆ่าตัวปัญหาแล้วที ถอยก่อน ชึบนี่เอานักเวทหญิงเลย ชึบ ชึบ นี่ ขุดอย่างเร็ว เอาเราเราต้องขุดอย่างเร็ว ชึบ นี่ เอาเลย ตอนนี้ก็น่าจะเยอะแล้ว เดี๋ยวจะเอายักษ์มาด้วยเลยหนึ่งตัว คือเอาสเปียร์ต้นมาก่อน งั้นบุกมาแล้ว ลุยเลย ดูกลัว เขาบอกกันว่า skin แวมไพร์มันโคตรโหดเลย นี่นักเวทหญิงฟื้นฟูได้แม้แต่ตัวเองก็ฟื้นฟูได้ หรือเรียกว่าตัวฮิวก็ได้ นี่ เอาทองคำมาอีกหนึ่งอัน ชึบ ชึบ เอาเพลงหาย อ่าแล้วก็เอาพูดปั๊บก็กลับมา ชึบ โอเค นี่สเปียร์ต้น เดี๋ยวผมจะเอายักษ์ก่อนเพราะยักษ์ก็จำเป็น เกมนี้มีภาคสองด้วยครับแต่ว่าจะมีแต่ในคอมผมก็เลยไม่สามารถ เล่นภาคสองได้ ชุบนี่ เอาจอมเวทมาด้วยหนึ่งตัวเพราะมันเอามาหิต โอ้ดิอ๋อหนึ่งอันหนึ่งสองอันหนึ่งสองอ๋อหนึ่งสองอันหนึ่งสอง ขอดูพวกก่อนโอเค ของมันก็ใช้ได้ นี่ พอมันเอามาหิตมาแล้ว ผมจะสร้างยักษ์แล้วก็พ่อมดอำมหิตมาอีกหนึ่งตัวดีไหมเนี่ย ก็ดีนะจะได้ มาผมจะเก็บทองไว้สร้างยักษ์ ส่วนพ่อมดอำมหิตก็ค่อยสร้าง ซัมมอนมินเนี่ยน อ่ะ เอาอะไร นี่พี่ใหญ่มาแล้ว พี่ใหญ่มาแล้ว นี่สร้างพ่อมดอำมหิตมาอีกหนึ่งตัว เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจดีกว่า สร้างยักษ์ดีกว่า ผมจะโปรอะไรตลอดผมนี่จะโปรผมนี่เอาแต่จะโปรอยู่ได้มะ อ่ะอันนี้จำเป็นชึบชึบนี่เรียบร้อย โอเคครบแล้ว บุกเลย เห็นไหมความ เอารอเลย เคาน์เตอร์เออ นี่ตีพื้น นั่นไงโมนั่นไงไคไรเดอร์มาแล้ว โมโลไคกับไคไรเดอร์มาแล้วโดยโมโลไค เออนี่นี่ฉันสู้กับโมโลไคฉันสู้กับไอ้ไคไรเดอร์เอง เดี๋ยวสู้กับ ไอ้ไคไรเดอร์เอง เดี๋ยวผมรู้ประวัติของโมโลไคนะ เป็นอดีต คู่หูของไคไรเดอร์โอ้โห นั่นตายตายไม่เลี้ยงเลยตายไม่เลี้ยงเลย พวกตายไม่เลี้ยงเลย ขอปลาเหาะอะไรนิดหน่อย จึ๊บเดี๋ยวนะสองครั้ง จึ๊บนี่ โหฆ่าไม่เลี้ยงเลย นี่ไงชุลมุนแล้ว ศึกชุลมุน นี่แหละเขาเรียกว่าชุลมุนความหมายของชุลมุนคือแบบนี้นี่เอง นี่ชนะ โอ้ยกว่าจะชนะมาได้ก็ก็ยากลำบากมา โอเคชนะแล้วแต่ว่าอัปเกรดไม่ได้แล้วฮะ โอเคอัปเกรดไม่ได้แล้ว โอเคจบไปแล้วนะครับ คลิปนี้ความยาวยี่สิบนาทีมา โอเคงั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดที่ใหม่ๆของพี่แคทด้วยครับแต่วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า